潮を引き裂き、血の雨が。
อ่า การทำงานออนไลน์นะครับ ก็จะมีอยู่สองแบบนะ แบบที่หนึ่งก็คือแบบไม่เสียเงินนะครับ แบบที่สองคือเสียเงินครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดในส่วนการทำงานออนไลน์แบบไม่เสียเงินให้ฟังก่อน เดี๋ยวจะผมจะพูดวิธีและขั้นตอนการทำไปเรื่อยๆตามลำดับนะครับ อ่า การทำงานออนไลน์แบบที่หนึ่งที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็ส่งอีเมลฮะ บางโปรแกรมมีวิดีโอสอนใช้งานนะครับ ซึ่งสามารถหาใช้งานได้ตาม YouTube นะครับ อ่า ด้วยก็ อ่า เดี๋ยวก่อน พูดอะไรนิดนึง โปรแกรมส่งอีเมลและโปรแกรมดูดเมลนะครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส เอ็น ที เอช ดอท คอม ได้เลยนะครับ ซึ่งเราได้ทำการแจกไว้นะครับ ซึ่งไม่มีสายงานไหนให้เหมือนสายงานเรานะครับผม อ่า นะครับผม แล้ว แล้วก็การสามารถสอบถามจาก upline ก็ได้นะครับ ซึ่ง upline เขายินดีสอนคุณอยู่แล้ว สอบถามได้นะ upline ไม่กัดครับ อ่า อ่า นะฮะ ต่อไปก็คือการโพสต์เว็บบอร์ดนะครับ เว็บบอร์ดฟรี ฟรีเว็บบอร์ดอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ผมได้ทำวิดีโอการโพสต์เว็บบอร์ดแบบเบื้องต้นมาให้ดูนะครับ เผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับ หรือว่ายังไม่เคยโพสต์เว็บบอร์ดมาก่อนนะครับผม อ่า นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแสดงวิธีการโพสต์เว็บบอร์ดให้ทุกคนดูนะครับ เป็นการโพสต์เว็บบอร์ดแบบเบื้องต้นนะครับผม ก็จะนี่นะ เมื่อคุณมีเว็บบอร์ดที่คุณจะเข้าไปโพสต์หรือไปโปรโมทของคุณ คุณก็จะต้องนะครับ คุณก็จะต้องแบบว่าเออหนึ่งเข้าไปอย่างเงี้ย คุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกคุณก็คลิกที่ลงทะเบียนนะครับ ซึ่งการลงทะเบียนของแต่ละเว็บไซต์จะไม่เหมือนกันนะครับผม อันนี้ผมจะทำโดยให้ดูแบบเป็นคร่าวๆไปนะครับ ก็อันนี้มันก็จะแล้วแต่คุณนะครับผม อ่านะครับ ก็เนี่ยครับไม่ได้มีอะไรยากครับผม มันอาจจะเหนื่อยๆ มันเหนื่อยช่วงแรกๆครับ ตรงที่แบบคุณต้องมานั่งสมัครอีเมล เอ้ย สมัครเว็บเนี่ย เว็บของเขาเพื่อที่จะได้ทำการโพสต์นะครับ แต่หลังจากนั้นแล้วโอ้โห คุณจะสนุกมาก เพราะมันจะง่ายมาก อ่า นะครับผมก็เนี่ย ง่ายๆ ไม่ได้ยากมากมายอะไรเลย แล้วก็กดตกลง เราก็สมัครสมาชิกครับผม ยินเนี่ย แล้วกด ก็ถ้าเป็นปกตินะครับ เขาก็จะส่ง เขาก็จะให้เราไปยืนยันที่อีเมลของเราด้วยนะครับ บางเว็บเขาเพื่อแบบยืนยันว่าอีเมลของคุณที่คุณใช้อยู่คุณมีตัวตนจริงๆอย่างเงี้ยครับ ก็เนี่ยคลิกเข้ามา แล้วกดกดเนี่ยครับ คลิกลิงก์เริ่มต้น โอเค แค่นี้ครับ แล้วก็คลิกสมัคร ใส่รหัสอะไรให้เรียบร้อยก็แค่นั้นแหละครับ ไม่ได้ยากเลยนะ ย้ำว่ามันมันไม่ได้ยากจริงๆอะครับ มันง่ายมาก แค่แบบคุณจะต้องเหนื่อยตรงเนี้ยครับ อ่านะครับ อ่า เมื่อเข้ามาได้แล้ว นะครับ เข้ามาได้แล้วปุ๊บ ต่อไปก็เดี๋ยวผมจะทำ โพสให้ดูนะครับ ว่ามันจะออกมายังไง เป็นแนวไหนอะไรยังไง นี่นะฮะ ก็นี่คือการที่เราจะเข้ามาโพสนะครับ ก็เนี่ยเข้าไปกรุณาเวลาไปโพสนะครับ ช่วยกรุณาแบบว่า เข้าไปโพสอ่ะ ดูด้วยนะครับว่าบอร์ดอ่ะ ใช่บอร์ดที่เขาอนุญาตให้เราโพสไหม ใช่บอร์ดที่เขาอนุญาตให้โพสเปล่าเนี่ยครับ เราก็เข้ามาโพสเริ่มหัวข้อใหม่ อ่านะครับ ก็นี่ครับ ก็ใส่หัวข้อใหม่เราไปเลยโหเดี๋ยวผมจะเนี่ยนะ เห็นไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวข้อส่วนข้อความผมขออนุญาตไปเอามาจากเว็บบอร์ดเก่าที่ผมได้ทำการเคยโพสต์ไว้นะครับ ก็จะเอามาแล้วก็เนี่ยมาแปะอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมมันมันง่ายมาก มันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ แค่คุณจะทำและที่สำคัญนะครับ อย่าลืมคลิกเข้าไป เก็บลิงก์ของคุณไว้นะครับ ถามว่าทำไมต้องเก็บเพื่อที่ว่า คุณจะได้เอามา ทำเป็นแบบว่าเออ แบบมาดันกระทุ้งนะครับ หรือดันเว็บบอร์ดนะครับผมเพื่อให้เว็บบอร์ดของคุณอยู่หน้าแรกๆ ซึ่งการกดของการดันนั้นก็แต่ละเว็บก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อ่านะแค่นี้ฮะก็จะเป็นการเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาให้ดูตัวอย่างของผมนะนี่ฮะ นี่คือการโพสต์บอร์ดแบบของผมนะครับ เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรยากครับง่ายๆสบายๆ เนี่ยครับ ถ้าถามผมว่าจะโพสต์ให้ได้ ยังไงให้คนเข้ามาเยอะๆ อันนี้ ต้องขอขอบคุณพี่เลนะครับ เขาบอกมา โพสให้ได้มากกว่าร้อยเว็บต่อวันฮะพี่เลเราเขาโพสสามร้อยเว็บต่อวันเลยนะครับผม ช่างน่านับถือตบมือให้เขาหน่อยนะครับ นี่ฮะเออ ก็นี่ฮะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณนะ นะครับ อ่านะครับ ก็ ต่อไปก็คงจะเป็นในเรื่องของแบนเนอร์นะแบนเนอร์การติดแบนเนอร์ฟรีแล้วก็ ข้อความ เอ ดี เอส ฟรีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะนำรูปภาพตัวอย่างมาให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะเผื่อทุกคนยังไม่รู้ว่าข้อความ เอ ดี เอส เป็นไงกับแบนเนอร์ อะไรคือแบนเนอร์นะครับผมเดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันนะครับ อ่านะครับผมก็เนี่ยฮะตัวอย่างแบนเนอร์ครับก็คือกล่องสี่เหลี่ยมๆที่มีอยู่ประมาณ เอ่อ เจ็ดกล่องนะครับเนี่ยฮะเหรอไอ้ตรงคำว่าสุดยอดงานพาร์ทไทม์อะไรอย่างนั้นนะฮะนั่นนะครับมันคือแบนเนอร์ครับผมซึ่งหลายคนอาจจะเคยเข้าไปเห็นในเว็บที่แบบว่ามันจะมีโฆษณาที่ขึ้นมาแล้วเป็นรูปภาพกับกระพริบไปมานะครับ แล้วก็ส่วนของข้อความ เอ ดี เอส นะฮะ ก็เนี่ยฮะจะอยู่ด้านล่างใต้รูปแบนเนอร์นะครับที่ จะเป็นเหมือนข้อความเรียงๆกันไว้เยอะๆเนี่ยฮะซึ่งบางเว็บเขาให้ติดฟรีก็สามารถติดต่อแล้วก็ขอติดแบนเนอร์ฟรีกับข้อความ เอ ดี เอส ฟรีไว้ได้นะครับผม ต่อไปผมก็จะมาพูดในเรื่องของการทำงานออนไลน์แบบลงทุนนะฮะหรืออาจจะต้องเสียตังค์นะครับผม อ่านะครับ แบบแรกก็คือโฆษณาแบบ ซี ซี พี ครับ อ้าวไม่ใช่หรอครับ อ๋อ พี พี ซี นะครับ โฆษณาแบบ พี พี ซี นะครับ โฆษณาแบบ พี พี ซี นี้ก็คือโฆษณาที่ว่า เป็นโฆษณาแบบนับจำนวนเป็นคลิกนะครับ โดยที่หนึ่งคลิกก็หนึ่งบาทอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับ โดยส่วนมากคนที่รับทำโปรโมทโฆษณาอย่างนี้นะครับ ก็จะมีหลักๆก็คืออยู่ สามอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือบัมคิวนะฮะ คลิกละหนึ่งบาท อย่างที่สองคือแอดยิมนะฮะ แอดยิมนี่รู้สึกเขาก็จะมีโปรของเขาแล้วก็การจ่ายค่าคลิกที่แตกต่างกันออกไปนะครับผม อย่างที่สองนะครับคือ คือ Google AdWords นะครับผม จ่ายขั้นต่ำก่อนนะครับ สี่ร้อย บาท แล้วก็คลิกละก็ หนึ่งถึงสอง บาทนะฮะ วิธีนี้ใช้ได้ดีนะครับผมจากพี่เรวัตของเรานะครับ อ่านะครับ ก็จะมีแบบเหมาจ่ายรายเดือนด้วยนะครับ เหมาจ่ายรายเดือนนี้ก็จะเป็นของดีป้านะฮะ เดือนละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าโฆษณา พี พี ซี คืออะไรครับ ผมมีรูปตัวอย่างมาให้ดูนะครับ มันจะออกมาประมาณแนวนี้ครับ มันจะขึ้นอยู่ตามเว็บ ของ Google หรือตามเว็บไซต์ของเขานะครับผม อ่านะครับ ก็ เห็นไหมก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะฮะ อ่า ก็คงจะพอเข้าใจแล้วว่าโฆษณา พี พี ซี คืออะไรนะครับ อ่านะครับ ก็ต่อไปก็รับจ้างโพสหรือการจ้างโพสนะครับ ก็คือว่าการจ้างโพสนี้ก็คือคุณอาจจะ search หาด้วยตัวคุณเองแล้วพอคุณไปเจอคุณก็เข้าไปอ่านรายละเอียดของเขาว่าการจ้างโพสของเขาเป็นไงนะครับผม ซึ่งตรงนี้ควรจะคิดนิดนึง เพราะว่ามันลงทุนแล้วมันเสียตังค์นะฮะ ต้องดูว่าเออจ้างโพสไปแล้วคุณคุณคิดว่าบริษัทเนี้ย คุณจ้างไปเนี่ย คุณจะได้ผลกลับมาไหมต้องดูด้วยนะครับ ว่าบริษัทมีความน่าเชื่อถือไหม อะไรยังไงนะครับผมก็ มันก็เป็นวิธีที่ดีวิธีหนึ่งเหมือนกันนะครับ อ่านะครับ ต่อไปก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆสำหรับการทำงานออนไลน์แบบเสียตังค์นะครับ นั่นก็คือ พวกติดแบนเนอร์แบบเสียตังค์นะฮะอ่าครับผมก็จะเหมือนการติดแบนเนอร์แบบฟรี หรือตัวอย่างของแบนเนอร์ที่ผมได้โชว์ไว้ในส่วนแรกไปแล้วนะครับผม แล้วก็ต่อไปก็คือการปักหมุดกระทู้นะครับ ซึ่งแต่ละเว็บเขาก็จะมีการให้ปักหมุดกระทู้เพื่อให้แบบว่ากระทู้ของเรานั้นอยู่แรกๆหรือเห็นชัดได้ง่ายนะ ตรงนี้จะเสียตังค์นะครับผม แล้วก็ ลงข้อความแบบ text link นะ ข้อความแบบ text link ก็ คือข้อความที่จะขึ้นในส่วนของด้านข้างของเว็บ หรือแบบด้านของเว็บต่างๆนะครับผม อ่านะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะแนะนำแนวทางสู่ความสำเร็จให้ทุกคนนะครับผม อ่านะครับ ก็ควรจะมีสามอย่างนี้หนึ่งตั้งเป้าหมายคือ เป้าหมายสูงสุดของเราคืออะไร บางคนที่ทำงานทุกวันนี้นะครับ ก็บางคนก็เพื่อครอบครัว บางคนเพื่อรถ บางคนเพื่อลูก หรือบางคนก็เพื่อกิ๊กนะฮะ สองนะครับ แนวทาง สร้างแนวทางของเรา คือจะเดินตามเป้าหมาย โดยทางที่เราถนัดหรือไม่ถนัด แต่เราก็สามารถฝึกฝนมันได้นะฮะทำตามสเต็ปเมื่อมีจังหวะและโอกาสนะครับผม สามก็เริ่มกระบวนการความคิด เริ่มศึกษาและทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ นะครับ ต่อไปนะครับ คือการสร้างรายชื่อผู้มุ่งหวังนะฮะแล้วก็เริ่มลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังนะครับ แต่ทุกอย่างนะครับ ต้องอย่าทิ้งเป้าหมายของเรานะ หากคนเราไม่มีเป้าหมายจะไม่มีความสำเร็จในชีวิต หากเราเดินตามเป้าหมายทุกอย่างสำเร็จเสมอและแน่นอน ขึ้นอยู่ว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้น ยิ่งเราพยายามมากเป้าหมายก็ยิ่งสำเร็จเร็ว แต่ถ้าคุณทำมันเล่นๆ เป้าหมายมันก็สำเร็จแค่เล่นๆแหละครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่เลนะฮะที่ได้แนะนำแนวทางดีๆ แล้วก็ วิธีการทำธุรกิจดีๆให้กับพวกเรานะครับ ขอขอบคุณพี่เลมากครับผม